Way to say delicious.
สวัสดีครับ หลงทำพากินวันนี้นะครับผม ผมจะต้องทำกับข้าวเนี่ยไปถวายใส่บาตรตอนเช้าพรุ่งนี้นะครับ
ที่วัด
ที่วัดนะครับผม แล้ววันนี้เราจะทำอะไรกัน
วันนี้เราจะทำกระเพาะปลา
กระเพาะปลา
ใช่
เคยทำเหรอ
ไม่เคยทำหรอกครั้งนี้ครั้งแรกเพราะว่าที่เลือกทำกระเพาะปลาเพราะว่าแม่ชอบกิน
โอ้โห อ๋อ
ก็เลยแบบว่าลองทำอะไรที่แบบว่าไม่เคยทำแล้วแบบเออใส่บาตรได้กินเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยลองทำดู
อืม
นี่ก็เป็นการทำกระเพาะปลาครั้งแรก
<laughs> ครั้งแรก
ไม่ได้ไม่ได้เปิด YouTube ดูนะแต่ว่าถามจากแม่บ้านที่ทำงานเอาแบบว่าน้องๆที่ทำงานอ่ะเขาทำกับข้าวกันเก่งไงก็อยากรู้อะไรก็ถามเขาเอา
อืม อ๋อ ไปดูกันว่าวิธีทำทำยังไง ขั้นตอนเป็นแบบไหน
จะกินได้ไหม
กินได้ไหม และอันนี้ก็คือน้ำซุปที่เราตุ๋นไว้อยู่นะครับ
ต้มไก่
ข้างในก็จะมีน่องไก่
เราก็ต้องคอย ช้อนฟองออกมันจะได้ไม่เสียง่าย
อืม นี้รอน้ำเดือดกันนะครับผม
เดี๋ยวเราจะใส่
และนี่คือส่วนประกอบของกระเพาะปลานะครับ นี่ ตอนนี้เราเตรียมเครื่องไปละ อันนี้ก็คือส่วนหลักเลยก็คือกระเพาะปลานะครับผม แล้วก็มีไก่ฉีกนะครับ แล้วก็มีเห็ดหอม แล้วนี่หน่อไม้ มีไข่ มีตับ มีก็มีละมีผักชีนะครับผม ส่วนประกอบแล้วก็มีเส้น อันนี้เส้นเดี๋ยวรอ
อืม
เส้นหมี่ นะฮะ นี่คือส่วนผสมหลัก
เห็ดหอมมันสุกมาก
น้ำเดือดแล้ว ไก่สุกแล้วก็ใส่เห็ดหอมลงไป
ใส่เห็ดหอมเพราะว่าเห็ดหอมมันสุกแล้ว ไม่รู้หั่นใหญ่ไปหรือเปล่า
นี่แหละ พอดีคำ
แล้วเดี๋ยว
วันนี้เราจะได้กินกระเพาะปลาฝีมือตัวเองใช่ไหม
ฝีมือเรา
ล่ะ ฝีมือเรา
ฝีมือเราที่ไม่เคยทำ
อืม ส่วนใหญ่ก็ทำอร่อยทุกอย่างนะ ที่ทำออกมา
ใช่เพราะว่าเก่ง
วันนี้เราทำกระเพาะปลา
ไม่รู้หรอกขั้นตอนอะถูกหรือเปล่าด้วยแต่ก็พอเข้าใจได้ประมาณนี้
กิน ก็ลองทำดู ไม่รู้อ่ะ กินเองด้วยแล้วก็ให้พระกินด้วย
พระฉันนะด้วย
เออ ให้พระฉันด้วย
เดี๋ยวเราอะทำอะไรปรุงอะไรเสร็จหมดแล้วว่าเราจะแบ่ง ใส่หม้อไว้เพื่อพรุ่งนี้เราอุ่นไปวัดและที่เหลือเราก็จะกิน ว่าทำกับข้าวถวายพระก็ให้มีเหลือให้เรากินจะได้มีเหลือกินเหลือเก็บ
อ๋อ
ต้องต้องตักอันนี้ก่อนแล้วถึงจะใส่เพราะว่าหม้อที่ย่างให้พระจะมาใส่แป้งพรุ่งนี้ไงเสียเวลา
อ๋อใส่แป้งทีหลังใช่ไหม
ใช่มันคืนตัว
เราก็จะเอาน้ำนี้
ก็คือ ปรุงรสอะไรเสร็จเลยแล้วก็ตักแบ่ง
อ๋อ
ตักแบ่งไว้ให้พระแล้วค่อยใส่แป้ง จริงๆก็ใช้แป้งมันแป้ง แต่ว่ามีคนแนะนำว่าให้ใช้แป้งข้าวโพดมันคืนตัวช้ากว่า
ที่นี่เดี๋ยวสุกแล้วก็พวกนั้นก็เอาไว้ทีหลังก็ได้
จะใส่ไปก็ได้นะเนื้อไก่อะใส่ฉีก จะได้ดูมีอะไร
มันจะเปื่อยหรือเปล่า
ไม่เปื่อยหรอกมันเปื่อยเต็มที่มันอ้วนแล้วไม่ได้เคี่ยวต้มไอ้นี่ เดี๋ยวพอใส่ทุกอย่างลงไปปรุงอะไรเสร็จก็คือเสร็จแล้วอ่ะก็กินได้แล้วไม่ต้องเคี่ยวอะไรเลย
โอเค งั้นตามใจเลย
เนี่ยแล้วก็ค่อยๆทยอยใส่ของไปใส่หน่อไม้ใส่ไปเลย หน่อไม้นี่เราเอาไปลวกก่อนนะ ไม่รู้ว่าว่าจะออกมาอร่อยไหมแต่ก็ น่าจะกินได้อยู่ ปรุงปรุงรสได้เลยนะเนี่ย อุ้ยฉันใส่เยอะไปปะวะ
ไม่รู้
ฉันใส่เยอะไปแน่เลยสีก็เหมือนกับพอปลาแล้ววะ
อืม
ฉันน่าจะใส่เยอะไปหน่อยนึง ใส่ซีอิ๊วดำ แล้วก็ เขาบอกไม่ต้องปรุงอะไรมากไม่มีซอสฝาเขียวก็เลยใส่ซีอิ๊วขาวแทน น่าจะแทนกันได้อยู่แต่ใส่คนอร์ไปแล้วแหละสองก้อน นึกไม่ออกเหมือนกันว่ารสชาติจะต้องเป็นประมาณไหน แล้วก็ใส่พริกไทยสักหน่อย ไม่ได้ตำลงไปตั้งแต่แรกนะเห็นน้องเขาบอกว่าไม่ต้อง ทำแค่เอารากผักชีเฉยๆ แล้วก็ น้ำตาลนิดนึงแอบติดหวาน อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวลองชิมดูแล้วกัน จะได้ไหมจะรอดไหม แต่สีมันก็ได้อยู่ใช่ไหม
อืม
กลิ่นก็หอมอยู่นะเนี่ย ถ้ารสชาติเพี้ยนนี่ก็คือจบเลยใช้แป้งข้าวโพด
โอเคโอเค
ผสมกับน้ำเย็น เนี่ย
นึกว่านมอันนี้แป้งใช่ไหม
เออ ไม่รู้หรอกต้องใส่เยอะอะไรขนาดไหนแต่ลองเดี๋ยวลองใส่ลงไป ขณะที่เราใส่แป้งแล้วเราก็คนไปด้วย พอมันเริ่มเหนียวอ่ะเราก็เออ เนี่ยมันเหนียวยัง
มาเดี๋ยวเทให้มา
ไม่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 ต้องใส่เยอะมันเหนียวแล้วเนี่ยมันเริ่มเหนียวแล้วเห็นปะ
เหรอ
มันยังข้นอยู่ใส่ไปอีกนิดนึงก็ได้
อันนี้เราทำแบบว่า อยากจะทำอะไรก็ทำนะฮะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันตอนเราชิมกันดีกว่า
ไม่ได้มีหลักการอะไรมากแต่ก็ สรุปสุดท้ายพอมันคืนตัวใช่ไหม หนักเลยเหนียวนุบเลย
นี่นะพอ เดี๋ยวลองกินดูถ้ามันไม่เหนียวก็ใส่ใหม่
ดูซิว่าจะสู้เยาวราชได้หรือเปล่า รสดีสักหน่อยหรือไหม เพื่อความนัว อยากนัวมากนัวน้อยก็ว่ากันไป
อันนี้เหลืออะไรเหลือลวกเส้นเหรอ
ไม่เหลืออะไรแล้วเหลือลวกเส้นแล้วกินได้เลย
เดี๋ยวเรามาใกล้กินกันแล้วทุกคน
เดี๋ยวเดือดเสร็จก็ปิดแก๊สได้เลย
มาเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะแบ่งถวายพระนะฮะอันนี้สุกละ
จริงๆ เติมน้ำได้อีกไหม แต่คือหม้อ
เดี๋ยวเอาแบ่งให้พระก่อน
คือหม้อหล่นแล้ว
เพราะว่าเครื่องเราแน่นมาก
คือตอนนี้หาไก่ไม่เจอ
เราแบ่งให้พระนี้เราแบ่งแบบเต็มๆเลยนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ยิ่งเยอะเราก็ได้เยอะเหรอ
ประเด็นคือเราเป็นหม้อมีอะไรใส่อะไร
ร้อน
ว่าตอนนี้ร้อนมาก
เติมน้ำโอเคแล้วเอาเข้ามาต้องใหม่
โอ้ยมันหนัก ก็ปล่อยนะ
นี่ เป็นไงเพื่อนนี่เนี่ยคือเราแบ่งให้พระโอเค
อย่าเพิ่งปิดฝานะ เดี๋ยวเติมน้ำหน่อย
โอเคเดี๋ยวเติมน้ำ
เครื่องมันเยอะมาก
เติมอีกดิ
เอาอีกเหรอ
เออ
ใส่แป้งมันก็จะเหนียวกว่านี้นะ
ชอบกินน้ำใส่น้ำเยอะ
ประเด็นคือฉันตักไก่ไปหมดเลยหรือเปล่าไม่รู้ เส้นหมี่เส้นหมี่เราซื้อแบบไม่ต้องแช่น้ำแล้วไง ก็ลวกไปเลยจ้า พอปะเนี่ย
เดี๋ยวลองดูดิ เสิร์ฟป่ะ
โอ๊ย
น่าจะไป จะไป
มันจะเป็นโซล่า อุ้ยมันไม่เยอะนะ เขากินไม่เยอะหรอก
โอเคจบ เดี๋ยวตักใส่ชาม
สรุปว่าเราใส่ไก่ให้พาหมดเลยเนี่ย
อืม
คนละน่องนะ
แล้วแต่ได้หมด
ไม่ต้องกินเยอะหรอกโปรตีน อุ้ยน่าจะสองคนก็หมดหม้อแล้วมั้งเนี่ย
ใส่กินอย่างเรา
อ๋อนี่ไงมีอีกคนละสองอัน
อืม
อุ้ยพอไหมอ้วน
น้ำเยอะจ้า
แทบจะไม่เหลือกระเพาะปลาให้เรา
อืม
สามอ้วน โผล่
ถึงจะหมดหม้อนะครับสองคนนะครับ ร้อนอ่ะดูดิ
ร้อนดิ
สู้เยาวราชได้หรือเปล่า
หมดว่ะ หมดว่ะอ้วน
จัดไป
เอาหมดเลยนะ
อืม
จบ
ดู เยาวราชต้องชิดซ้าย มันน่ากินมากเลย
แล้วเดี๋ยวเราก็
นี่เดี๋ยวเราด้วย
จริงๆเรา
ไก่ซอย เรามีไก่ซอยแล้วก็ มีตับ
อ๋อฉันก็ลืมช้อน
ใส่น้องตับด้วยนะฮะ ดูดิ
เธอชอบกินปะ
ชอบ
เออเอาไปเยอะๆคือชามเรามันจะคลุกไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม
แล้วก็มีไข่ คนละฟองก็พอวะ
อืม
พอไหม
นั่นแหละนั่นแหละ
ว่ามันคลุกไม่ได้นะแล้วก็ใส่ผัก
ไม่เห็นหรอก ไม่ค่อยมีเสร็จแล้วจ้า
อันนี้ไป อืมแล้วเดี๋ยวเราก็ปรุงเอา
เดี๋ยวไปตอนกันลองชิมกันเลย ตอนนี้ใส่จานเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน ดูดิ
เยอะมาก
เยอะจริงๆอ่ะทุกคน
อืม
ชิมน้ำชิมน้ำ อืม
เราปรุงอีกไง ใส่พริก น้ำตาล
อืมอร่อยเลยอ่ะ
น้ำส้ม
โอ้ อะไรจะอร่อยอย่างนี้กินดีนะกินดีกว่าไปละทุกคน โชคดี
A few moments later.
ก็มาถึงตอนเช้าแล้วนะครับผมอันนี้ก็ได้ทำการหุงข้าวนะครับถวายพระนะครับแล้วก็ที่ทำเมื่อคืนนะครับกระเพาะปลา แล้วก็อันนี้ไข่นะ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงให้พระกันด้วยนะครับ เครื่องปรุงพวกนี้นะ นี่ แล้วก็มีเตรียมน้ำเตรียมน้ำไปด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวทำการใส่ถุงแล้วก็ไปที่วัดกัน ถุงของเราเป็นแบบนี้นะเก็บความร้อนครับ แล้วก็ที่จะไปซื้อที่วัดก็มีดอกไม้นะ เดี๋ยวต้องไปซื้อดอกไม้ที่วัดด้วย นี่ไม่ตัด เราใช้ เพราะว่าเราใช้เลยก็เราใช้เดียวกัน นี่ก็ปิดเนี่ยเราใช้มอเตอร์ไซค์ปั่นนี่เรียบร้อยไปเลย
ตัวออกเดินทาง ไปนะคะออกจากหมู่บ้าน เช้าเช้าเราก็จะ นั่งมอไซค์นะคะเพราะว่ารถติด ไม่ทัน ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงนิดๆก็จะไป ออกไปวัดแสนสุข การจราจรตอนเช้าติดมาก เราจะผ่านไปได้ โอ้เสียว อันนี้คือทางเข้าวัดนะคะ ใกล้ถึงวัดแล้ว ใช้เวลาเดินทางพอสมควรเพราะว่ารถติดมาก แล้วเราก็มาตักของใส่ถ้วยแบก
อันนี้ที่เราทำเมื่อคืนก็เอาไว้แบบนี้นะครับ
แล้วก็จะมีผลไม้มีขนมหวาน
น่าจะได้สี่ถ้วยเลย
นี่ค่ะ จบจบ นี่ก็เป็นเซตที่เราจัด เดี๋ยวมีน้ำกับข้าวเราไปใส่บาตรตรงนู้นนะคะ อืม ต่อไป
นี่เดี๋ยวก็จะไปวางรวมกับคนอื่นนะครับเพื่อรอให้พระฉันตอน น่าจะเป็นตอนเช้านี่แหละ
เช้า
มีเยอะแยะเลย
จะมีเห็นไหม เยอะมาก มา
อันนี้เราก็ถวายข้าวกับข้าวเสร็จแล้วแล้วเราก็จะมาให้อาหารปลา
ก็ต้องให้มันเยอะๆไปเลย
ที่วัดนี้ก็จะมีให้อาหารปลาด้วยนะครับ
โอ้ยปลาตัวใหญ่มาก
อืม
โอ้ยก็เด็กเลยเหรอ
อืม ก็บรรยากาศริมคลองนะครับริมคลองแสนแสบ
ถ้าเราโยนลงไปฟังได้ปะ
มันก็แย่งกันดิ
แล้วตอนนี้มันไม่แย่งกันเลยดิ กินกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย
มันก็แย่งไงปากมันก็ชนกันดิมันก็พุ่ง
มันก็ตอดไง อุ้ย โอ้ย เออเดี๋ยวมันก็ละลาย โอ้ยปลาเยอะจริง หมดแค่
โอ้ ก็มีนกด้วยนะ บรรยากาศตอนเช้าเราก็มาอย่างนี้คือรู้สึกว่า สดชื่นดี จิ๊ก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 หมดไหม น่าจะหมดพื้นอ่ะ
ปลายังไม่เลิกดิ
โอเค
ไม่
วันนี้คลิปนี้น่าจะพอแล้วแหละทำบุญตอนเช้าทำกับข้าวถวายพระนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะทำอะไรถวายพระอีกนะครับผมเข้าพรรษานี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ บ๊ายบาย